เราก็จะให้เด็กหัดไล่ระนาดบ้างนะครับเร่งความไวไปบ้าง แล้วก็เพลงที่เด็กๆชอบเล่นก็เพลงแขกบรเทศนะครับ ชั้นเดียว เพลงนี้ก็จะ
ดูลาลาลา
เปิดโอกาสให้เด็กได้ขยับกล้ามเนื้อนะครับ
ชั้นเดียวดูลาลาลา
ผ่อนคลายแล้วก็ได้แบ่งปัน ได้เรียนรู้ ต่อกันนะครับแล้วก็ฝึกไปแล้วค่อยๆปรับนะครับ ก็ ดนตรีไทยเนาะก็จะ ไว้สร้างสมาธิแล้วก็มีเพื่อนด้วยครับ เพราะเรา รักดนตรีไทย